สวัสดีครับ นันนะครับ แล้วก็ขอไปทีนะครับ วันนี้จะมา unbox ในช่วงหยุดเคอร์ฟิวโควิดช่วงนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องอยู่ห้องเนาะการ Shopping Online ก็เป็นหนึ่งช่องทางที่ทำให้เราได้ spend เงินของเราในการซื้อของนะครับสำหรับสาย Shopping ต่างๆ ที่รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้ใช้เงิน อยากจะใช้เงิน เอ่อ <laughs> ก็ออนไลน์ก็เป็นช่องทางหนึ่ง จริงๆแล้วส่วนตัวไม่ได้ชอบ Shopping Online มาก เพราะว่าเป็นคนชอบลองของก่อนที่จะซื้อเนาะ ก็แต่ก็ได้มากรุบกริบสำหรับช่วงการเอ่อหยุดอยู่บ้านในช่วง work from home ช่วงนี้นะครับ ก็ช่วยทำให้เพื่อนๆสามารถแก้เครียดแก้เหนื่อย แล้วก็ทำให้มันรู้สึกกระปรี้กระเปร่าได้ดีกว่าการอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอย่างเดียว มันอาจจะทำให้น่าเบื่อนิดนึงเนาะ ก็เลยซื้อเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้ามา mix and match กับการแต่งตัวในชีวิตประจำวันดูนะครับ ก็นี่เลยตรงนี้สามกล่องได้สองกล่องกับหนึ่งห่อนะ ก็จาก Converse นะจากเอ่อ MLB แล้วก็แน่นอน Uniqlo นะครับ ขออนุญาตรีวิวจากกล่องมาก่อนแล้วกันนะ เริ่มจากชิ้นแรกที่ซื้อมาก็น่าจะเป็นชิ้นนี้ จริงๆแกะแล้วแหละเรารองเท้าสองอันนะค่าย Uniqlo เนาะอ่าก็เป็นของ MLB นะครับข้อดีของ MLB ก็คือรองเท้ามันค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันใส่ง่ายราคาไม่ได้สูงมากใช้ในชีวิตประจำวันแบบเดินทั่วไปได้อะไรเงี้ย แล้วก็ประกอบกับเห็นพวกดาราเกาหลีใส่กันเยอะ ก็เลยแบบเอออยากลองแบบ mix and match แบบแนวแบบ Korea บ้างอย่างเงี้ย ก็อันนี้ชื่อรุ่น Big Ball Chunky Chic นะครับเป็นสีออกครีมครีมเนาะ แล้วก็ของ Chic Ball Chunky Chic เนี่ยก็คือจะมีตัวอักษรด้านข้างเป็นตัว B นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรก็เป็นรองเท้าผ้าใบนะ สีครีม เหมาะกับการแบบลุคสบายๆ ในชีวิตประจำวันนะ น่าจะใส่ได้แบบ everyday look เลยอะมันสีมันใส่ง่ายครับคู่แรก คู่ถัดไปอันนี้พีคจริง อันนี้คือจริงๆเราอยากได้ Converse มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็พอดีรุ่นนี้ออกพอดี เราก็เลยแบบเอ้ยมันต้องมีแล้วแหละ มันแบบเก๋ดี มันดูแบบแฟชั่นนิดๆนะเนาะ รุ่นนี้ชื่อ Runstar Motion นะคะ เป็นตัวใหม่ที่ไม่ใช่ Runstar เดิมอะคือก่อนหน้านี้คือตัวคลาสสิกของ Converse อะมันก็จะมีที่มันเป็นแบบเป็นแบบ High Heel กับตัวที่มันเป็น Low Heel ใช่ปะส่วนตัว Runstar ตอนแรกเขาก็ทำมาเพื่อเสริมส้นให้มันดูหนาขึ้น แล้วก็มันดูแบบ street มากขึ้นเนาะ ส่วนอันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มันทำให้ดูแบบมีความเก๋ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นที่บริเวณฐานรองของของรองเท้าอะครับ ก็นี่เลยกับตัวเอ่อ Runstar Motion นะครับ ตัวนี้ได้มาจากที่ ที่สยามเนาะ ร้าน ร้านที่สยามอะ ชื่อร้านอะไรนะ ชื่อ นี่ ก็จะมีความเก๋ๆเห็นไหม แล้วคือข้อมันก็สูงอยู่นะ ได้สัก สี่ห้า เซนนะ ได้เพิ่มความสูง แล้วก็ที่เลือกมาเป็นสีขาวนะครับ จริงๆอยาก อยากได้สีดำด้วยแต่สีดำมันหมดอะ มันมีสามสี เป็นสีขาว สีครีม แล้วก็สีดำเนาะ ก็เลยเลือกสีขาวมาเพราะสีดำหมดนะครับ ก็ถังเนี้ยก็จะมีความลูกเล่นเห็นไหม มียาง มีความแบบเท่ๆ เก๋ๆ ก็ยังมีเอกลักษณ์ของ Converse เนาะ มีสัญลักษณ์ของ Converse อยู่ที่ข้างเท้านะครับ คู่นี้ก็ราคาไม่แพงมากประมาณ สามพัน กว่าบาท ก็สำหรับจริงๆก็ใส่ everyday look ได้นะ ถ้าเป็นคนแต่งตัวแบบสีพื้นแล้วเอารองเท้ามาตัดให้เพิ่มเพิ่มความเก๋ในการใช้การใส่แต่งกายของคุณในชีวิตประจำวันนะครับ สองชิ้นแล้ว แล้วก็อันนี้ล่าสุดเพิ่งซื้อมาเพราะว่า Uniqlo ลดราคาแล้วเราก็เห็นว่ามันมีตัวที่เราอยากได้พอดีเนาะ แกะเลยแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ Uniqlo มันซื้อ พันห้าร้อย ไหมฮะ ก็จะส่งฟรีเนาะ แล้ว นี่ สามตัว พร้อมอะไรเนี่ย ไปเสร็จเนาะ ตัวแรกเพื่อความเจ็บใจก่อนเลยแล้วกันนะครับ พัดเจ เพื่อนๆที่เคยดูคลิปก่อนหน้าเนาะ เราเคยรีวิวพัดเจตอนพัดเจออกอะ ตอนนั้นเราซื้อราคาเต็มทุกชิ้นเลยนะ ตอนนี้มันมาลดราคาแล้วครับ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตอนนี้เหลือแค่ สามร้อยเก้าสิบ ร้องไห้ไหม แต่อะไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ไม่ซ้ำกับตัวที่เรามี คิดในแง่ดี ก็จริงๆก็คือตอนนั้นก็คืออยากได้เหมือนกันแหละ สีทรงเนี้ยเนาะ มันก็จะคล้ายๆตัวที่นัทใส่ละมั้ง แต่ว่าของที่นัทใส่นี่ซื้อมาจากกาวเดอร์นะครับ แบรนด์ที่สยามซอยสอง แต่ว่าตัวนี้เป็นของ Uniqlo เนาะ รวมกับเอ่อ Jil Sander นะครับ นะ ก็เลยเป็นคอลเลคชันพัดเจนะ นี่ป้ายเซลล์แดงหลา ไม่มีอะไรก็ความพัดเจอ่ะ ความของ Jil Sander ก็คือจะมีความแบบเรียบเรียบคลาสสิกคลาสสิกเนาะ ก็จะเป็นเสื้อลายตรงๆเนาะ อันนี้ที่ซื้อมารู้สึกจะเป็นไซส์ S เนาะ เพราะว่ารู้สึกว่า เพราะว่าเป็น oversize อะครับ เราเป็นคนตัวใหญ่พอใส่ oversize แล้วมันจะ เราใส่พอดีไซส์แบบเราใส่ตัวเองมันจะยิ่งทำให้ตัวตัวใหญ่ขึ้นไปอีกอะนะก็เลยแบบพยายามใส่ลดไซส์แล้วให้มันออกมาดูเป็น slim fit เพราะเราไม่ค่อยใส่ oversize นะครับ ก็ดีผ้าฉบับสไตล์ Uniqlo เนาะ ราคาก็ถือว่าดีมากๆมากๆมากๆเลยสำหรับใครที่ซื้อราคาเต็มไปไม่ต้องเสียใจ สองตัวเป็นคอลเลกชันเดียวกัน ซึ่งจริงๆแล้วก็เขาได้ทำ collaboration กับศิลปินชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็คือคุณโซรายาม่าเนาะ ก็ถ้าใครรู้จักคุณโซรายาม่าจริงๆเขาเคย collab กับ Dior แบรนด์ลูกรักเราไปด้วยนะ แต่ว่าตอนนั้นเราเก็บไม่ทัน มันแบบขายดีมากๆนะ สำหรับคนที่รู้สึกว่าเออเหมือนเสียใจนิดนึงที่ยังไม่ได้คุณโซรายาม่ามาในครอบครองก็ลองไปหาดูได้นะครับ ก็มันเป็นคอลเลกชัน Uniqlo เนาะ Jurassic World X Sorayama นะครับ มีสองตัวที่นาซื้อมาจริงๆมันเหมือนมีให้เลือกมากกว่านี้นะ แต่ว่าเลือกมาสองตัวพอ <laughs> คือเสื้อเสื้อยืดเยอะไม่ไหวแล้ว อ่ะแต่ยังซื้อไม่หยุด ตัวแรกนะคะ เป็นสีครีมเนาะ สี off-white นะ เป็นผ้าฝ้าย ราคาเซลล์เช่นกันนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นไซส์ M เนาะ เพราะว่ามันเป็น มันน่าจะเป็นแบบพอดีตัว ด้านหน้าจะเป็น Jurassic World เนาะ มีตัวไดโนเสาร์นะครับ ด้านหลังก็เป็น Jurassic World เหมือนกัน แต่เป็นขาวดำเนาะ ด้านหน้าเป็นสีเนาะ สี off-white ก็ออกมาเป็นแบบสีครีมครีมเล็กๆ ไม่ได้แบบสีขาวจั๊วะเลยเนาะ ก็ข้อดีของมันก็คือมันอาจจะดูเก่าเก่าช้ากว่าสีขาว แล้วมันก็สีขาวบางทีมันใส่ๆไปแล้วมัน yellow เนาะ อันนี้มันก็เหมือนทำ yellow มาแล้ว ก็ยังดูไม่ yellow อาจจะไม่ yellow ไปกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัวที่อยากได้จริงๆก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นคือไซส์ M มันหมด มีไซส์อะไรเราก็เอา ตอนนั้นเราเลยเอาไซส์ L มา นี่ ข้างหน้าเขียน อ่า eighty-five million years in the making นะครับ ด้านหลังนี่เป็นรูปไดโนเสาร์ของคุณโซรายาม่าเนาะ ที่มันจะออกมาเป็นแบบเล็กๆนิดนึงนะครับ นี่ข้างล่างเขียนว่า collab with Hajime Sorayama เนาะ แล้วก็เป็นรูปเอ่อน้องไดโนเสาร์อยู่ตรงกระจังนะครับ ก็หมดแล้ว ห้า ชิ้นสำหรับการ unbox วันนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เอ่อกำลังประสบปัญหากับตัวโควิด สิบเก้า อยู่ตอนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ หวังว่าเราจะผ่านไปได้ด้วยกันเนาะ วันนี้เอ่อนัดลาไปก่อนนะครับ ถ้าครั้งหน้าเรามีอะไรมา unbox ให้ดูเดี๋ยวจะเอ่อรบกวนเพื่อนๆมาช่วยกันดู ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันแชร์อีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ